ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน 1 4 7 8 เลขปักหลักร้อย 2 5 8 9 เลขปักหลักสิบ 1 3 7 0 เลขปักหลักหน่วย 0 3 4 9 เลขชุด 2 ตัวบน 70 73 74 75 79 เลขมงคลปักหลักล่าง 2 6 8 0 เลขปักหลักสิบ 2 4 9 0 เลขปักหลักหน่วย 1 3 7 0 เลขชุด 2 ตัวล่าง 91 93 96 97 90 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขปักหลักบนมาตรงหลักนะครับ ก็หลักร้อย 4 หลักสิบ 0 หลักหน่วย 5 ส่วนเลขปักหลักล่างนะครับ มาหลักสิบหลักเดียว ม้าสีหมอกงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขวิ่งบน 2 9 เลขชุด 2 ตัว 2 3 2 6 9 3 9 6 ล่างให้วิ่ง 0 กับ 7 ชุด 2 ตัวล่าง 02 06 72 76 เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขเด่น 6 เด่นรอง 9 เลขชุด 3 ตัว 160 965 490 893 291 เลขชุด 2 ตัว 6006 6226 6556 9339 9669 9009
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์